นะครับขัดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ารู้สึกมันแห้งๆนะครับแห้งๆหรือว่าตัวฟองไม่ขึ้นแล้วนะครับก็จุดน้ำยาตามไปเรื่อยๆนะครับ ขัดไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ถามว่าจำเป็นต้องแช่ไหมไม่จำเป็นนะครับสามารถขัดได้เลยนะครับ เราขัดไปเรื่อยๆนะครับ ตรงไหนจะย้ำนะครับเน้นนะครับพวกซ็อกเก็ตนะครับขาต่างๆนะครับเน้นไปเลยครับ ครับผมพักไว้ก่อนนะครับตรงนี้เริ่มข้นแล้วนะครับข้างล่างต่อนะครับ เอาจนกว่าจะขาวสุดๆนะครับพอใจนะครับ นี่ครับตามตูดนะครับตามก้นชาร์จนะครับที่ ชอบมีปัญหาดำๆนะครับช่วยกันได้นะครับตัวนี้ นะครับ เรื่อยๆนะครับ ได้ออกกำลังกายด้วยนะครับ นะครับ ครับโอเคนะครับ มาดูการเปลี่ยนแปลงนะครับตัวนี้ ดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ อันนี้เป็น ล้างน้ำเปล่าก่อนนะครับขัดในน้ำเปล่านิดนึงนะครับ สังเกตไหมครับ แต่ตอนแรกนะครับดำๆ นี่เริ่มขาวขึ้นแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าบอร์ด สวยงามนะครับ ทองนะครับทองนี่ไม่ลอกนะครับตัวสีทองเนี่ยครับไม่ลอกนะครับตัวนี้น้ำยาจะไม่กัดทองนะครับ นะครับให้ดูนะครับ สีนะครับต่างกันเลยนะครับตัวนี้
มาถูกต้องพัฒนาการมันบอกว่ามาถูก
เช็ดกันนะครับ ถ้ามี blower นะครับก็เป่าให้แห้งเลยนะครับไวนะครับแล้วก็
รอเยอะแยะ
อบบอร์ดนะครับ
รอคุณคนเดียวไม่ใช่
อบบอร์ดอีกทีนะครับ เพื่อเราจะเอาน้ำออกนะครับ
ตายเลย
นะครับดูครับ
ไม่ใช้ซื้อมาใส่ตก ยังไม่ต้องทำ โรเบต้าธรรมดา mobile ไม่ไง เดี๋ยว ไอ้เหี้ยใส่ไม่ได้ เทรนเนอร์ไม่รับก็ต้องกดออก
นะครับตัวนี้โอเคอันนี้หน้า2นะครับหน้า B นะครับหน้า B
แล้วเรา
เดี๋ยวเราจะมาลุยหน้า B กันต่อนะครับ หน้า A ตรงไหนที่ยังไม่พอใจก็เดี๋ยวเรามาเน้นอีกทีนะครับ
รับสายป่ะ
ความขาวของมันนะครับตัวนี้ซ็อกเก็ตด้านข้างกล้องเห็นไหมครับ ด้านนี้นะครับ ด้านนี้นะครับนี่นะครับ ด้านนี้นะครับตรงนี้นะครับจะขาวหมดเลยนะครับ ขานะครับบริเวณนี้นะครับเห็นไหมครับจากดำๆนะครับจะขาวนะครับแล้วก็พวกนี้นะครับ จะขาวหน้าสัมผัสจะสะอาดขึ้นนะครับ สะอาดขึ้น นะครับไม่ใช่ว่าแค่ขัดขาวอย่างเดียวนะครับน้ำยาตัวนี้ก็คือถ้ามันหน้าสัมผัสสะอาดขึ้นเนี่ยการสัมผัสนะครับจุดสัมผัสก็จะดีขึ้นนะครับพวกนี้นะครับ ท่านที่เป็นช่างซ่อมมือถืออยู่แล้วก็จะคือจะรู้ว่าหน้าสัมผัสต่างๆพวกนี้เนี่ย มีค่ามากแค่ไหนนะครับถ้าท่านเอาตะกั่วไปไล่นะครับก็จะมีแต่ค่าความต้านทานเกิดขึ้นนะครับตอนนี้เราจะให้เป็นค่าทองทั้งหมดนะครับ โอเคครับต่อนะครับ
เป็นสัจจะ
ป้ายขาวเลยครับ
อีเมลครับ
ดูเดินไป คนร้าย3 เมตรดี อ่ะ 3 เมตรเลย
งาน
ข้างหลังนี้เยอะๆหน่อยนะครับเพราะว่า ค่อนข้างจะคลักนะครับ
อ่ะเขียนหน้าก่อนเลย คุณพาไป ลงค้าง จะไปเครื่องบินเลยหรือไป
เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราจะทำความสะอาดซิงค์ก่อนนะครับ เดี๋ยวหลังจากพอซิงค์สะอาดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขัดอีกรอบนึงนะครับ ข้างในนะครับ เราต้องแกะซิงค์ออกนะครับ เดี๋ยวเราขัดตรงนี้ก่อนนะครับ ให้มันขาวก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราหยิบซิงค์ออกมาขัดข้างนอก ทีละอันทีละอันเนี่ยมันก็จะไม่สะดวกมือเรา